ผักเกษตรพี่น้อง อยู่ไฮยุนา ปอก ไว้แต่กิน ผักเกษตรผักเกษตรอ่อน แกะออกจริงๆลงควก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  มันสิอยู่ฝั่งเดียวพุ่นปูนเป็นแม็กเป็นแม็ก แล้วค่อยหูดออกไหม เอาไปแกะใหม่ๆมาอีก ควก ควก ดึงออกปุ๊บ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  อ่า วันนี้กินแล้วพี่น้อง เอาใส่ปาก กินทั้งสี่ได้วิธีกินผักเกษตร อืม อืมหมด แซ่บ ปอกกินอีกอืม เอาทางใต้บางทีมันก็ดึงทางเทิงปวด ขวก ปึ๊ด แล้วก็ เน็กใส่ปากใส่ลิ้น ใส่แขวจั่งซี้ หมด แซ่บ ปอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเป็น เฮ็ดยำ มันก็ยำ ยำหมักกระถินยำผักเกษตร ยำแต่ผักเกษตรเนี่ยกิน ห้าม น้อยจังค่อยแกะพี่น้องเอ้ย ปอกไว้ก่อน มันไปซื้อกุ้งซื้อหยังมายำใส่แซ่บ มันเป็นตับเป็นตับสีงาม ผักเกษตรปลูกเองเนี่ยบ่แม่นเกิดน้ำธรรมชาติเด้พี่น้องเอ้ย คือมื้อนี้มันแพงผักเกษตร คั่ว คั่ว ผู้ใดปอกบ่เป็นก็ ทักมาหาเดี๋ยวสิพาไปปอกผักเกษตร คั่ว อันนี้มันมาทางเดียวเบิดได้ลังคนนี่ปอก ไปอยู่ท้องฟังนี่จนมา ปวดหัวพี่น้องเอ้ย อันวิธีกินผักเกษตรน่ะผู้ใดกินบ่เป็นน่ะ มาสิบอก